สวัสดีค่ะ มาชมต้มจืดหม้อยักษ์นะคะ วันนี้ ป้าอุ้ย อิดเพื่องก่อนนึงป้าอุ้ย เออ เอาค่อยถ้วยนึงนะ
ให้ใครกันหนู
ให้หนูค่ะ
เยอะไหมคะ
หนู หนู
ไม่มัก พอค่ะ พอค่ะ
ขอบคุณค่ะ
หนู
ลดปริมาณ
หนูติ๊ก
จ้า
หนูติ๊กซดต้มจืดแล้วก็จะคุยอะไรกับแม่เพรียวก็คุยนะคะ
ไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะ
ไม่มีแล้ว ลืมไปแล้ว
ลืมไปแล้ว
โอ้ ตายเลย นี่นะคะ ต้มจืดหม้อยักษ์ ยักษ์ใหญ่เลย ยักษ์กว่าเมื่อคืนอีก ตัวนี้นะ เบอร์เท่าไหร่แม่ครัว หม้อนี้นะ
50 ค่ะ
50 เมื่อคืน 32
ค่ะ
วันนี้เจอ 50
ไปแล้ว ไปแล้ว ให้เขาอีแดงไปแล้ว
นะคะ
เบอร์ 50 นี่แล้วงานเลยนะ
จนจะถึงบ่ายโมงแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
ถ้ามันอืดเราก็เติมน้ำอีกเนาะ ถ้าน้ำมันหมดนะ
มันไม่อืดค่ะ มันไม่มีเส้นค่ะ นี่ของคนนี่ตักไปแล้วนี่ ทางนักข่าวผู้นี้นักข่าว อันยูทูบเบอร์เอาเนื้อหรือเอากระดูกคะ
โห กระดูกเบ้อเร่อเลยเนาะ น้ำซุปนะ ลองตักดู แม่ครัวลองตักดู น้ำซุปเนี่ย โอ้โห
นี่ค่ะ
หอมหวานอร่อยเลย
เอาไหมคะ
ไม่ ให้ป้าอุ้ยเถอะ
เอากระดูกค่ะ
ให้ป้าอุ้ย อร่อยนะ สุดยอดเลย
พอไหมคะ
เข้าไป
ของเจ้านี่เลย
บะ
ไม่ว่า ฮะ เข้าไปเอาตอนนี้ค่ะ
อันนี้ของแม่เพียวนะคะ
นี่เหรอ โต๊ะ โต๊ะมัน
อันนี้ของแม่เพียวนะ
ใส่
นี่นะคะ แม่เพียวก็จะซดเหมือนกัน
ค่ะ
เบอร์ 50 จุคนได้
ให้ไป
จุคนได้เป็นร้อยแล้วมั้งตัวนี้
ถามตะโกน
ถามด้วยว่าให้ใคร
จุคนได้เป็นร้อย
ไหม ถ้าเอากระดูก เอาถ้วยใหญ่ๆ มานะ
ป้าอุ้ยมีกระดูกแห้งด้วยนะ เอาดินะ
ไม่เอา ไม่เอา แห้งไม่ไหว
ไม่เอา เดี๋ยวหนูนั่งบังให้
เอาเยอะไหมคะ
พอพอพอละ เอาน้ำ
เออ เดี๋ยวหนูนั่งบังให้ ไม่เป็นไร
มา มา มา
เดี๋ยวยังไม่จบ นี่นะคะ สูตรก็น่าจะสูตรเนื้อหมูเด้งเนี่ยจะประมาณจักโล
2 กิโลค่ะ
2 กิโล ผักล่ะ กี่หัว
ผักเยอะอยู่ค่ะ
แครอท
แครอทก็ประมาณกิโลค่ะ
หัวไชเท้าก็กิโล
ค่ะ
เนื้อหมู 2 โล
ค่ะ
กระดูกหมูนี่ก็ 4-5 ชิ้นเนาะ
ค่ะ
หม้อ 50 จุคนได้ถึง 50 คนไหมนี่
ค่ะ ได้
ได้ 50 คน ถ้าน้ำหมดเราก็เติมอีกเนาะ
ค่ะ
รสดีก็ 2 กิโลนั่นแหละค่ะท่านผู้ชม
ค่ะ
ชูรสก็ 2 กิโล
รสดีเยอะ
นัวค่ะ นัวหัวโปก กลมกล่อม ตัวนี้นะเป็นต้มจืดของย่าแม่ผู้ช่วยนะคะ เมื่อคืนน่ะของแม่ครัวค่ะ ตัวนี้เป็นย่าแม่ผู้ช่วย หม้อเบอร์ 50 ใหญ่ยักษ์นะคะ เบอร์โต๊ะจีนนะคะ เนี่ยเบอร์ใหญ่จริงๆ ค่ะ เบอร์ใหญ่จริงๆ แม่ไปเสิร์ฟอีกแล้วสันเนาะ โอ้ย เดี๋ยวปุ้ยจัดการเขา ก็เสิร์ฟบาเจ้าอยู่ ไปเจ้าอยู่
โอ้ย เจ้าฮ้อนกัน หลายคนหลายฮ้อน
มาชมด้วยกันค่ะ สีสันน่ากินมากค่ะ แครอทนะคะ นี่เลย สีสันสีสวยสีส้มค่ะ แล้วก็มีเห็ดหูหนูด้วย แถวตัวเดียววงเนาะ ตัวอะไรกันเบียร์ที่โรยเนาะ
มันร้อนนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไร ยูทูบทนได้ ทนได้ค่ะ ทนได้ นี่นะคะ อร่อยมาก สุดยอดเลย
มาเยอะมาก
กำลังตักอีกแล้ว
กันตื้อนี่นะต้มระเบิด
ตะโยนแล้วคือหลวง กำลังตักค่ะ กำลังตักอยู่เนี่ย โอ้ย ท่านผู้ชม
สุดยอดเลย
สุดยอดนะคะ กินเท่าไรก็ไม่เบื่อเด้อ ต้มจืดนี่
กินทีไรอร่อยทุกที
ไม่ว่ากลางวันกลางคืน แม่ครัวบอกจนไม่มีเวลาอาบน้ำเลย ขายดิบขายดีต้มจืด ไม่รู้แม่ครัวได้นอนหรือเปล่า ไม่รู้ ยังไม่รู้เลยเนี่ย
ไป
ไปตลาดตีเท่าไหร่คะเมื่อเช้านี้
3
ตี 3 เอาอดทน วันนี้ก็สุดท้ายแล้ว งานสุดท้ายแล้ว สุดท้ายได้ไง ตอนเย็นก็ต้องมา บ่ายๆ ก็มาต้องทำอีกแล้วเนี่ยเนาะ
บ่ายไปนอน
ไม่ทำไอ้น้ำยาขนมจีนอะไรวันนี้นะ
แกงเขียวหวานค่ะ
ตำเขียวหวาน
น้ำ
เขียวหวานขนมจีน
ขนมจีนเขียวหวานจ้า
ภาคบ่ายนะ สุดยอดเลย สุดยอดค่ะ สุดยอด อร่อย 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 จะมาติดตามอีกแกงเขียวหวานต่ออีกนะคะ